สวัสดีค่ะ Happy Valentine's Day ทุกคนนะคะมะเหมี่ยวกับช่องหนอนน้อยยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกคนที่มีคู่และทุกคนที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะใน วันวาเลนไทน์นี้นะคะ ค่ะก็ วันนี้มะเหมี่ยวก็มีเมนูของหวานนะคะ มา ให้กับทุกคน ในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวัน ความรักนะคะ เป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ ของหวานของเราวันนี้ก็เข้ากับธีมเลยนะคะว่า แน่นอนว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากนะคะ เมนูของหวานของเราในวันนี้ก็คือ เป็นเค้กค่ะ เป็นเค้กวาเลนไทน์นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมหรือวัตถุดิบ วัตถุดิบกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ ค่ะ ก็ทั้งหมดนี่ก็คือส่วนผสมของเราในวันนี้นะคะ ที่จะมาทำเค้กนั่นเองนะคะ ก็ ส่วนผสมอย่างอื่นเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีนะคะ แต่เรามาดูส่วนผสม ที่เราจะทำเนื้อเค้กกันก่อนนะคะ เริ่ม อย่างแรกเลยนะคะ คือแป้งค่ะ จะใช้เป็นแป้งแป้งเค้กก็ได้นะคะ หรือแป้งสาลีก็ได้นะคะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ แล้วก็จะมีไข่ไข่ไก่สามฟอง แล้วก็มีเบกกิ้งโซดา นะคะ แล้วก็มี ผงวานิลานะคะ แล้วก็พิมพ์ วันนี้มะเหมี่ยวเรียกใช้เป็นพิมพ์รูปหัวใจนะคะ จะได้เข้ากับธีมวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็จะ มาทำนะคะ ตัวตัวเค้กกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะนำไปอบค่ะ นี้ก็มีไข่นะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ อ่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่สามารถทำได้ในครอบครัวนะคะ หรือ อ อยู่กันสองคนผัวเมียอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ สามารถทำทานกันเองได้นะคะ นี้เราก็จะใส่ น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะ ปั่นไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ เพื่อให้เป็นตัวเนื้อครีม ไม่ถึงกับว่าเป็นครีมค่ะ ใกล้เคียงนะคะ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมา ผสมกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อืม ก็จะเป็นเนื้อครีมเหลวๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมา แป้งนะคะ เราจะมาใส่ในนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะใส่นะคะ เราจะใส่ เบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ ผสมกับแป้ง ทีนี้เราก็จะนำไปร่อนนะคะ ทีนี้ก็ นี่ครึ่งช้อนชานะคะ ทีนี้เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็ผสมเบกกิ้งโซดากับตัวแป้งรวมกันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ร่อนแป้งนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้เราก็จะร่อนนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อเค้กของเราเนี่ย เบานะคะ เบาแล้วก็เนียนค่ะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะ เราร่อนแป้งใส่ในนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะค่อยๆคนค่ะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ อ่า เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันดีนะคะ พอเรา ทำทุกอย่างผสม ทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำไปอบนะกัน เราก็จะนำไปอบกันนะคะ ก็เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาต คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วกลับมาดูตอนที่เราจะ เข้าเตาอบกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเทใส่พิมพ์ค่ะ เพื่อที่จะนำไปอบกันนะคะ เวลาเทใส่พิมพ์เนี่ย แนะนำไม่ให้ ไม่เต็มนะ เอาสักประมาณ เกือบเต็มแต่ไม่เต็มนะคะ เพราะว่า เขายังฟู ขึ้นได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เผื่อที่ ตอนที่เขาฟูด้วยนะคะ อ่า แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยนิดนึงนะคะ อ่า ใส่ลงไปอีกได้ นี่นะคะ ใส่ลงไป อ่า ทีนี้ก็ เคาะนิดนึงค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เกือบเต็มแต่ไม่เต็มนะ แค่ประมาณ อ่า ทุกคนก็น่าจะเห็นขอบนะคะ อ่า นี้เราก็จะนำไปอบกันเลยค่ะ อ่า เตาเนี่ย เราวอร์มเตาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ วอร์มเตาค่ะ แล้วก็ แล้วแต่พิมพ์ด้วยนะคะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็อันนี้มะเหมี่ยวใช้เป็นพิมพ์เล็กในวันนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็ต้องหมั่นเช็คบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนอบกันเลยค่ะ ค่ะ ก็อันนี้เราก็จะเอา ตัวเค้กของเราไปอบนะคะ ค่ะ ก็ อืมนะคะ มะเหมี่ยวลืมไปค่ะว่ามันร้อนนะคะเมื่อกี้ นี้เราก็ใส่ในเตาลงไปเลยค่ะ อืม ค่ะ แล้วกลับมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็จะเอาตัว เค้กนะคะ ที่เราได้นำมาอบ ตอนนี้ก็เป็น นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อบเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะ รอให้ตัว เนื้อเค้กของเราเนี่ยเย็นก่อนนะคะ รอให้เย็นสนิทเลยนะคะ เพื่อที่เวลาเราลงตัวครีมนะคะ จะได้ไม่ละลายนั่นเองค่ะ แล้วก็วิธีเช็คนะคะ สุกหรือสุกหรือยังไม่สุกนะคะ ให้เราเอาไม้ ไม้ลูกชิ้นนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางนะคะ ถ้ามีอะไรติดขึ้นมาก็แสดงว่ายังไม่สุกนะคะ แล้วก็รอไปอีกสัก พักนะคะ แล้วก็ลองจิ้มดูอีกทีนะคะ ถ้าจิ้มขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ นี้เราก็จะนำมาพักเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วเรา ไปดูอีกทีตอนที่เราจะลงตัวครีมกันนะคะ ตอนนี้ขอพักให้เย็นก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พักให้ตัวเค้กของเราเย็นสนิทแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ เอ่อ มะเหมี่ยวได้หั่น แล้วนะคะ หั่นครึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร หั่นครึ่งแล้วกัน <laughs> นะคะ ค่ะ ก็ เราก็จะ เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาทำตัวครีมกันต่อนะคะ ค่ะ ก็ มะเหมี่ยวก็ได้เท เอ่อ ตัวครีมลงไปแล้วนะคะ เพื่อที่ เราจะปั่นตัวครีม นี้เราก็จะใส่น้ำตาล เพิ่มลงไปนะคะ เพื่อให้เขามีรสหวานเล็กน้อยนะคะ นี่เราก็จะใส่ลงไปสักสองช้อน ช้อนกินข้าวนะคะ ใส่ลงไป หนึ่ง สองช้อนค่ะ นี้เราก็จะมา ปั่นตัวครีมกันเลยนะคะ ปั่นกันเลยค่ะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั่นตัวครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ได้แบบตั้งยอดนะคะ นี้เราก็จะมา ลงตัวนี้เลยนะคะ เอ่อ แนะนำว่าให้ เอ่อ รีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำช้าตัวครีมอาจจะ ละลายนะคะ ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็ปาดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ปาดครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่แยมลงไปค่ะ อันนี้เป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ อ่า อันนิดนึง นี้เราก็จะเกลี่ยนะคะ อ่า ก็ค่อยๆทำนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบ แต่ว่ารีบหน่อยก็ ก็ดีนะคะ เพราะว่าตัวครีมเนี่ยเขาจะละลายก่อนนะคะ อืม อ่า ขออีกนิดนึง อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะเอาอีก อ่า ตัว นี่นะคะ ประกบค่ะ นี่ แล้วก็ประกบลงไปเลยนะคะ อ่า ดูซิว่าเท่ากันหรือยัง อืม ประมาณนี้นะคะ คือไม่ต้องกดเยอะนะคะ เดี๋ยวครีมมันจะ ทะลักนะคะ อ่า อันนี้เป็นเค้กรูปหัวใจนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลงตัวครีมก่อนนะคะ อืม ตัวด้านบนเนี่ยมะเหมี่ยวจะ ลงบางๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาตทำตรงนี้ให้เสร็จ ก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาแต่งขอบกันนะคะ คือก็ไม่ถึงกับว่าแต่งหรอกค่ะ เราจะ ตัวครีมเนี่ยค่อยปาดขึ้นนะคะ ตัวด้านข้างนะคะ อ่า คือมะเหมี่ยวก็ ไม่ได้แบบเป็นมืออาชีพเท่าไหร่หรอกนะคะ ก็พอได้นะคะ ก็พอทำกิน ที่บ้านได้ อืม ถ้าชอบแบบครีมหนาๆหน่อยก็ปาดลงไปเยอะๆได้นะคะ อืม แล้วก็ปาดขึ้นนะคะ ด้านข้าง อ่า แล้วก็ปาดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อืม นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ อ่า ปาดตัวครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ตัว แยมสตรอเบอรี่นะคะ ลงไปตรงกลางค่ะ นี่ก็ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าข้างๆเนี่ยเราจะ ลงตัวครีมนะคะ อาจจะดูยุ่งนิดนึง อืม เดี๋ยวค่อยใส่อีกทีก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมา อ่า อันนี้ได้แล้วนะคะ นี่เราก็จะมาบีบเลยค่ะ อ่า แต่งยังไงก็ได้นะคะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแต่งกันด้วยตัวช็อกโกแลตนะคะ มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ เป็นกล่อง เป็นแผ่นๆอย่างนี้นะคะ นี่เราก็ค่อยๆเอาออกมานะคะ ทีนี้ก็แต่งเลยนะคะ แล้วแต่จะแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ ทีนี้ก็จะมีตัวสีขาวด้วยนะคะ สลับกันนะคะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ <laughs> จะลงตรงกลางดีไหมอ่าไม่ลงดีกว่านะคะ เอาตรงไหนดีเอ่ย อืมมันเหลืออยู่สองอันน่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เค้ก Valentine's Day นะคะ อ่า เดี๋ยวมะเหมี่ยวเอากล้องขึ้นนะคะ อ่า อืม เดี๋ยวมะเหมี่ยวเอากล้องขึ้นให้แล้วจะชิมให้ดูนะคะ ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาเค้กของเรานะคะ ที่มะเหมี่ยวบอกว่าจะ จะชิมให้ดูนะคะมะเหมี่ยวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า มะเหมี่ยวได้เอาไปแช่ ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ คืนหนึ่ง แล้วก็วันนี้จะมาชิมให้ดูแล้วค่ะ ต้อง นะคะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวตัดให้ดูนะคะ นี่นะคะ หน้าตามะเหมี่ยวก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวมาชิม เราก็มาชิมกันเลย โอ้ หน้าตาน่ากินมากเลยอะ อืม ครีมซะหน่อย อืม อร่อยค่ะ เปรี้ยวนิดๆนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ อืม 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 อร่อย ตัว ตัวเค้กของเขาก็จะ มีความนิ่มนะคะ นุ่ม นิ่ม <laughs> มีความนุ่มค่ะ นุ่มแล้วก็ ถ้าทิ้งไว้สักคืนนึงเนี่ยจะโอเคนะคะ สำหรับท่านใดที่ทำใหม่ๆนะคะ อันนี้มะเหมี่ยวทิ้งไว้คืนนึงก็คือแช่ตู้เย็นธรรมดานะคะ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีก็คือแช่ตู้เย็นไว้สักคืนหนึ่งนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อเค้กของเราเนี่ย เซ็ตตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็ ทานแล้วก็นำมาทานวันต่อไปก็จะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่า ตัวนี้เนื้อเค้กเขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ แล้วก็ มีความนุ่มนะคะ ไม่ ไม่หยาบกระด้างเกิน <laughs> นะคะ ค่ะก็มะเหมี่ยวก็ต้องขอฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นคลิปของหวานวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ เป็นเค้กวาเลนไทน์นะคะ ค่ะก็ มะเหมี่ยวก็ต้องขอฝากทุกคนช่วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้มะเหมี่ยวด้วยนะคะ ก็เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะคะ ก็ มะเหมี่ยวก็ไม่มีอะไรจะ พูดเยอะนะคะ ก็ ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้มะเหมี่ยวด้วยนะคะ ทุกคลิปที่มะเหมี่ยวได้ทำ เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้มะเหมี่ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย